ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าช่องไร่ธัญชนกกนกพรนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เก็บเขาเขาเขาเรียกว่า ทองคำบนยอดไม้นะครับที่เขาเรียกว่าเมี่ยงหรือว่าชาอัดสำนะครับ
ชาเมี่ยง
นะครับ มาดูวิธีการเก็บกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไร่ธัญชนกกนกพรนะครับ นะครับวิธีการเก็บนะครับอันนี้เป็นเมี่ยงของบ้านเปาตำบลน้ำตกอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะครับ อันนี้ได้เป็นกำแล้วครับแม่
นี่เป็นกำแล้วนะนี่จะมัดแล้วนะ
ครับผม ครับ
มัดกันนี่
พอจะได้เป็นกำนี่เหมือนก็ครับ
โอ้เหมือนอยู่
สิบกว่านาทีน่ะ
อืม
อืม
นั่นน่ะมันเอาประมาณปุ่นน่ะเหมือนห้อง
ครับ นะครับ
ห้านาทีฮะ
ปีหนึ่งนี่เขาเก็บได้กี่เตือเนาะครับเมี่ยงนี่
สาม
สามเตือก็ครับ
สามเอี่ย
ช่วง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 เดือนไหนเนาะครับ
เดือนอย่างไรเดือนเกียงกันเนาะ
เนี่ยถ้าแล้วนี่เดือนนั้นนี่จะเดือนก็เดือนมิถุนา
เออเอาเก็บ
เนาะ
อ๋อเดือนมิถุ
อย่างนี้
ก็มิถุนามาแล้วอ่ะ
นา ครับ
เดือนมิถุนา
มิถุนากรกฎา
จากจากจากนี่ไปจะไปเ
นะครับ
เออเริ่ม
ดือนเกียงเดือนอย่างนั้น
ดอกมา
อ๋อ
ตุลา
ครับเก็บไปสามเตือนนะครับหน้าปีนะครับ
สามเตี้ย
เนี่ยครับอันนี้แม่เป็นเก็บมาละนี่
แต่ปีปีชุดท้ายเดือนห้า
เดี๋ยวนี้รอ
ได้เป็นกำมาจากมามัดนะครับ
เดือนหกแต่คงคงบ่ไหล
เดี๋ยวเนอะ
อ๋อก็ครับ
ยุง
เดือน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 มีนาเป็นเดือนสุดท้ายเนาะครับเนาะ
เดือนมีนาเดือนชุดท้ายละ
อ๋อ
เดี๋ยวกันเนอะเดี๋ยวรอเอากลับมัน
ครับท่านี้ครับ ครับ
ถ้าว่าจากนี้ไปไปเก็บตุลาจากตุลาไปกับมีนา
อืม
อ๋อครับ
เอา
นี่ครับ อืมได้แล้วครับหนึ่งกำเลยได้ผมจะพาไปดูวิธีการแก้มนะครับเนาะนะครับ
เก็บเป็นยอดเป็นใบสองใบ
อ๋อครับมาเป็นอย่างแม่ทายทำครับเดี๋ยวจะได้ให้เปิดหูปัญหาครับว่าเมี่ยงบ้านเฮา จะได้แม่ผมจะทายเนาะ ครับ
เนี่ยมันเผาเนาะ
อ๋ออันนี้อันอันอันนี้ผมทายแล้วมันจะหันหมดทั้งโลกเลยครับเอาลง YouTube ครับเป็นเป็นเป็นของของจื่อผมนี่เลย
อ๋อ
อันนี้เป็นคนบ้านเฮาเนี่ยครับ
เราเผยแพร่เมี่ยงเปา
ครับกว่าจะได้แต่ละกรรมนะครับเนาะ
สิบกว่านาทีแล้วเนาะกว่าจะได้กำ
นะครับวิธีการเก็บ นะครับ
เนี่ย
อ๋อ อ๋อครับอันนี้เป็นเมี่ยงปลอดสารพิษนะครับไม่ได้พ่นยานะครับ
ตัดเอา
เนี่ยกระตัดเอา
อ๋อ ครับ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่อย่างเป็นธรรมชาติแต่แต่
อ๋อเป็นธรรมชาติปล่อยปล่อยปล่อยมันเป็นตามธรรมชาตินะแม่ครับไม่ต้องได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
ธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
อ๋อ
แต่ธรรมชาติ
นะครับ นะครับอันนี้เป็นเมี่ยงบ้านเปานะครับ
เปา นี่ยังมาได้กำเตี้ยมาเต็มเตี้ย
ครับเนี่ยนี่มาเต็มกำเตี้ยนะครับอันนี้ครับ
มาเต็มเตี้ย
มาดูแม่เป็นเก็บนะครับนี่ นะครับวิธีการเก็บนะครับกิ่งได้ที่มันอยู่สูงเขาก็จะน้อมลงมาเนาะ
หอมลงมา
เขาเขาบ่ได้ตัดมันนะครับเพื่อมันจะให้มันโปร่งครับ นะครับพอจะได้กำนะครับ
หันเมื่อนะเพี้ยเพี้ยเพี้ยน่ะหลายคน
อันนี้ครับนี่หลายคนครับนี่มีหลายคนครับนี่เปิ่นชาวบ้านเปิ่นมาช่วยกันเก็บนะครับหลังๆไปเป็นหลังๆนะครับเอามือกันครับ
มันจะติดกับ
เอามือกันเป็นกำนี่จะได้ครับคนไหนเก็บได้ได้หลายกับไปตอบตามนั่นมันก็ครับ
นั่นน่ะไอ้ลอยกับลอยน่ะ
อ๋อครับครับ
ได้ห้าสิบก็ตอบห้าสิบ
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเนอะไร่ธัญชนกกนกพรนะครับอันนี้วิธีการเก็บเมี่ยงวันเปานะครับ หรือว่าของห้องว่าทองคำบนยอดไม้นะครับชื่อมันเป็นทางการก็คือชาอัสสัมนะครับมันจะประเภทเดียวกับตัว ชาเขียวนะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับ
ช้านี่ช้าเนี่ยที่เขาไปเนี่ยนั่นนะ
อันนั้นมันจะเป็นชาเขียวของประมาณครับแม่แต่มันสายพันธุ์เดียวกันครับ
พันเบลกัน
ครับวิธีการเก็บนะครับ
มาได้เตียอันกำ
นั่นนะได้ว่าวิ่ง
นะครับน้อมกิ่งลงมาแล้วครับ
เชียงใหม่
อันนี้เก็บกันหลายคนอยู่นะครับเนี่ยเป็นซิปนะครับเนี่ย ครับ อันนี้เป็นอาชีพรองของเขานะครับ เดี๋ยวหลังจากการทำไร่ทำสวนนะครับเป็นอาชีพรองของชาวบ้านเขาเขาห้องเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ไปนึ่ง นึ่งแล้วก็ไปบ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายทำเกี่ยวกับการนึ่งนะครับแล้วก็การมักกันนะครับครับ
เดี๋ยวประวันกับนึ่งฮันละก้านี่นะ
อ๋อครับครับ
ได้นึ่งก็ไม่ได้นึ่ง
นะครับได้หนึ่งกรัม
เดี๋ยวนึ่ง
มาแข่งต่อไปขั้นการนึ่งขั้นการมักเนาะ
นะครับ นะครับได้ละหนึ่งกรัม
ช้าเป็นจับ
โอเค
แล้วก็วอนก็จะ
ครับ
ไม่ได้มักอันนั้นนี่มักถุงยางหรอ
นะครับหลายคนนะครับดูแม่แม่ปันอยู่ไหนปุ่นนะครับอันนี้น่าจะเก็บตัวเจ้ามาแล้วครับนี่ ใบมันเริ่มมดไปแล้วครับเนี่ย
ยังละมดไปเป็นสวนบนปุ่นน่ะ เก็บเอาแต่ใบงามๆนั่นน่ะใบงามๆเขาก็เก็บเอา
ครับ อันนี้เขาจะไม่ได้เก็บใบแก่นะครับใบใบใบประมาณรุ่นกลางๆนะครับถ้าใบอ่อนได้แต่เขากับบ่เก็บนะครับอันนี้ถือว่าพอดีแล้วครับกำลังดีครับ
อันนี้ถือว่าอันอันนี้ถือว่าแก กำลังดีตีดองไว้เหมือนนะเนี่ยกำลังดีข้าวว่า
ครับครับ
อ่อนกว่านี้ก็ดองเหมือนมาได้
อ๋อ
มันหวาน
ครับผม เขาจะบ่ได้เก็บทั้งปีนะครับ มันจะมีอยู่ช่วงอยู่สามเดือนนะแม่เนาะ <laughs> มันว่านุ่งนึ่งนึ่งนึ่งเหมือนแล้วมันจะล้วนนะครับ
อันนี้ต้องนึ่งเมิ้นอยู่เมี่ยงแกนี่ก็นึ่งเป็นเวลาเป็นชั่วโมงไป นึ่งเอาจนมันมิ่นมัน
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวนะครับ
นี่เนี่ยสดไปก็ได้หรอก
ครับ
ที่เขาหู้เขาก็อันนี้อยู่
ครับ นะครับผู้ชมผมจะให้ไปอยู่ใกล้ๆดูครับ
อันนี้นะหยอดหยอดแล้วก็เด็ดหยอดแล้วก็เด็ดวักน่องมันตัวจะอีอืม
เนี่ยครับอ่ะเนี่ยได้ครับอ๋อครับ ครับ ใบใบใบขนาดไหนก็ไม่ตีเขาบอกให้เก็บครับ
ใบใบเก่าอันกะลูกใบแก่ๆตั้งเก่าเนี่ยเอาเนี่ย
อ๋อไหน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  ดูจี้จี้ให้ดูกันครับใบที่มันไม่เก็บบ่ได้นะครับอันใด
อืม นี่นี่เนี่ยเนี่ยจะเอี้ยเก็บมาได้แล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ที่ใบ เขียวๆเนี่ยเก็บได้
ครับผมถ้าหยอดอ่อนๆแต่ๆครับกับกับเก็บมาได้นะครับเนาะเอากับแกงน้ำใหม่ได้ครับนี่
เก็บมาได้ ได้อ่ะ
อันนี้นี่ช้าตัวนี้กับแกงน้ำใหม่ได้นะครับ
อืม
อ๋อ
กินกินแล้วนอนบัลละ
ครับ แม่แม่เป็นว่าถ้ากินยอดอ่อนนักแล้วนอนบัดลับนะครับ
กินดิบๆ
ถ้าเป็นกินดิบๆนะครับมันเป็นเป็นประเภทเดียวกันกับช้าช้าเขียวช้าอย่างเนี้ยครับเป็นประเภทเดียวกันนะครับ
มันรับ
นะครับได้ละหนึ่งกำ
อืม
ท่านผู้ชม
เอาเข้ากลับ
ครับนี่นี่นี่เป็น
เออได้มีตอกมาตอกหมด
<laughs> ตอกมดนะครับ
ตีประพิมพ์กับบ่มี เอาเลี้ยงกัน
เนี่ยครับถ้าเก็บได้เขาจะใส่กระสอบไว้อย่างนี้ครับบ่ให้ถูกแดดนะครับ
บ่ถูกแดดบ่ได้มันจะมาก
ถ้าถูกแดดมันจะม่านนะครับจะแล่นะครับนอกภาษากลางเขามันจะคล้ำหรือจะดำนะครับ นะครับ <laughs> ครับ
จับจะอีอ่า
สหันตอครับ
จับตอกเตียงกัน ดึง
ครับ
กดลง เขากดแน่นๆ
ครับ
เวลาเขานึ่งมันก็ จะไม่ได้รุด
ครับผม
แล้วก็ทอดก้านออกตอนที่เขา อันนี้นะ จับดึง เลี้ยวดึง แน่น
นะครับวิธีการเก็บเมียงนะครับกว่าจะได้แต่ละกำอมครับ
สิโอมได้ง่ายๆเนอะ
นะครับทางเป็นว่านะครับคนเก็บมันไม่ได้อมง่ายๆของแม่มือนี่
กว่าจะได้กำ
หลอกไปเลยครับ
กว่าจะได้กำ
ครับ
เอาดังของของเมียง
นี่ครับ บ้านปะ บ้านปะ
เอาแค่เขาวัน
นะครับนั่นอยู่นุ่มบนนะครับนั่นคนงานเขาเก็บอยู่หนุ่มบนครับ นะครับ
นี่สู้สู้เก็บเมี่ยง
นะครับไหนไหนครับอ๋อเก็บยังไหมนี่ครับหันก็ครับ ครับอันนี้เตียได้กินตึงวันนะขายดีนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะได้จะได้เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดใต้คลิปนะครับ นะครับคนคนเก็บเป็นว่าใครได้เมียงมันเปล่ามาเลยครับเยอะแยะนะครับปลอดสารพิษครับผมมียาตัวครับ
ใครผมพูดว่ามันได้เลยก็ได้
นะครับ นะครับเห็นป้าเขากำมันเลยครับ
อยากจะเก็บได้เจ็บหัวแม่มือมันละหัวแม่โป้ลืบมันละ
นะครับ
ลำเนี่ย
ก็จะได้เป็นกำนะครับได้ละหนึ่งกำครับ
ใจมาก
ครับ นี่ครับวิธีมัดของเขานะครับ อ่าครับได้ละหนึ่งกำนะครับขอโชว์จิมครับโชว์จิมหนึ่งกำ
อ๋อ
อ๋อ
มันมันจะ
ประมาณแดง
เอา
ครับ ได้ละหนึ่งกำ
เนี่ยได้กำ
นะครับ นะครับ นะครับอาถ่ายรูปถ่ายรูปกำครับ อ่าโอเคครับ นะครับผลงานวันนี้พอดีผมมาถ่ายทำจ้าไปน้อยครับผมจะ เกือบจะกลับบ้านกันแล้วครับ วันนี้แม่ผมกลับละตอนนี้เดี๋ยวลุงลุงป้าป้ากันอยู่นี่ครับ
ว่าจะป้าจะตกน้อย
<laughs> อะไรว่าจะตกดอย
ว่าจะตกน้อยเวลาหอยมันกิ่ง
<laughs> นะครับก็จะเก็บได้นะครับถ้ายอดอ่อนๆเขากับบักเก็บนะครับทิ้งไว้ให้มันแก่ครับ วิธีการเก็บ
ผ้าถุงมือ
ชิวขังอันนั้นจ้ะ
<laughs> เอาครับ <laughs> เอาแม่แม่ป้าป้าบอกว่าสาวเหลือน้อยทั้งนั้นนะครับ รุ่นนี้รุ่นนี้บวกกันกะหลายปันอยู่ครับเนาะ อายุครับอายุมาเป็นเมี่ยงนะครับ เออครับสี่สิบยังแจ๋วนะครับ สองข้างทางนี่จะแม่นหมดเลยครับเมี่ยง แม่วันนี้เก็บได้กี่ร้อยแล้วครับนี่วันนี้
ได้สี่ร้อยกว่ากะ
ได้สี่ร้อยแล้วก็ครับอันนี้ต่อคนเหมือนกันครับสี่ร้อยนี่
ว้าวเมื่อกี้คนมานี่รวม
อ๋อรวมกันก็ครับ นี่ว่าเก็บคนเดียวได้คนเดียวร้อยกรัมสี่ร้อยกรัมแต่เลี้ยวสุดยอดเลยครับเนาะ
เอาไปได้อย่าง
<laughs> อันนี้ครับต้องใจความพยายามนะครับนี่หัวแม่มือนี่ต้องไปหมดเลยครับนี่เก็บนี่
เอาหัวไม่มือ
กว่าจะได้อมนะครับเนาะเก็บหัวแม่มือมาแล้วครับนี่
โอ้โหมันยาก นี่ยังบ่เต็มจะนานี่นะ
อ๋อนี่ครับบ่เต็มกำได้แม่แม่ไปเติมให้มันก็ครับ
สิเต็มจะต้องไปเก็บเพิ่ม เติมทำกัน
เก็บเก็บจี
นะครับวิธีเก็บ มันจะมีหลายคนนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ปอกมันก็เก็บช่วยนะครับอันนี้บ่เฮาเฮาบ่มีการมายิงนะครับผู้ชายอย่างเก็บได้หมดนะครับเวลาว่างๆเก็บได้หมดครับ
ว่างเก็บได้หมดเขาได้จ้างเขาได้หมด จ้างก็เก็บได้
ครับ
เก็บได้ อืมมีผู้ปั่นคนเดียว มันยิบลาม เอาไปป้ายพี่น้องมันยิบลาม ไปป้ายไป ไปป้ายพี่น้องมันยุ่ง
จัดการเลยแมลง
นะครับหนึ่งกำครับนี่
มีสวนเมียกลับไปไอ้สวนยางกลับไป
ครับ ได้เรียบร้อยแล้วก็ครับหนึ่งกำ ครับ
เศร้าๆเอาวิธี
ครับ
นี่ก็ละหาตอกเข้าใจกันนั่นเนาะ
ครับนี่ครับ
พอนะ
วิธีการมัดนะครับ
มัด
ครับ
จับนี่ไว้
ครับ
หมุนตอก
โอเคอันนี้เรียบร้อยนะครับเนาะ
นี่เรียบร้อย
ครับ อ่า นะครับดูแม่แม่เขาไปปุ้นนะครับมันจะมีหลายนะครับนี่ข้างบนแม่แม่ละล่อนนะครับส่วนเมี่ยง
มัดจานเด็ด
นะครับ
นี่ขนาดนั้นเอาหน่อย
อันนี้บ้านเปานี่จะนักที่สุดเลยครับเมี่ยงของตำบลน้ำตกเนี่ยครับจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับบ้านเปา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ปลาไม้ กูนกูนกูนะ
<laughs>
โอ้ไม่มันเขาไงอีบอกหวน
เมี่ยงมันเฮาแต่เฮาปลูกในห่มลำไรเนาะเนาะเฮาบ่ได้ปลูกกลางแดด โล่งโจ้งนะครับเนาะ
แต่ แต่ยังมีก็บ่ได้ แต่ป่นเกินกันหมด
นะครับหลายคนนะครับเก็บวันนี้
ผมมีแหมมักละ
อันก็เลยว่า จะเฮียนไหนจะมีเมี่ยงถึงกูเฮียนไหนนะมีเห็นชื่อของแผล ถ้าทองคำเก็บไข่มัด ชื่อเมี่ยงคนแปลง จะมีเมี่ยงถึงของของกูเฮียนน่ะก็ได้ปูเก็บเมี่ยงถึงน่ะ เดี๋ยวจึงขาย เก็บไปถึงเดี๋ยวจึงขาย แต่ฉันมันเจ็บจริงนะ วันนี้ไม่ได้กิน
ถ้าถ้าวันหนึ่งนักนักนี่เขาจะเก็บได้ประมาณกี่กรัมนี่ครับ
ปัน
โอ้ปัน
ปันกรัม
เป็นปันกำได้อยู่
ปัน สี่ปันห้าได้อยู่
หลายคนถ้าเก็บหลาย
ทำยังงามๆนะ
อ๋อ
คนเมี่ยงงามถึงกำ
อันนี้อู้ถึงเมี่ยงงามนะครับเนาะ
ขึ้นถึงเมี่ยงอยู่ที่เมี่ยงของกำ
อ๋อเนี่ยมันอยู่ที่เมี่ยงนะครับอันแสดงว่าวันนี้กับเขาเขาไหลเก็บไปทีละน้อยทีละน้อยก็เลยมันได้น้อยเนาะ
แม่นละแม่นละ
อ๋อครับครับ
วันแดงของขาดเลย
นี่ครับแม่แม่ลุงลุงป้าป้าเยอะแยะนะครับเขาช่วยกันนะครับเก็บ
นี่บดิ้นเออเนี่ยนะคนละ
เขาเข้ามาเอามือกันนะครับเนาะบ้านเขาเนาะ
เอาแห้งสังเกต
เอาแหงเอามือกันนะครับเอาแหงเอามือลงแหงลงมือกันครับ
ใครเอาก็กูเป็นผลใช่ไหมก็กูอ้อมมันจังนี่แล้วก็ได้โอ้โหโลกมัน
นะครับ อ่า
ว่าเขาเห็นเมี่ยงนะ
คุณปู่ย่าก็โทษแล้วปู่ก็พื้น
แล้วก็ใส่เคลื่อนเห็นนั่นม้าแถวอย่างก็
นะครับ
ม้าแถวอัน
จ้องฮะ
ตลัด ว่าละว่าว่างนี่เนี่ยเราจะมาติดกะ
อ๋อครับอันนี้อันนี้ผมผมจะลง YouTube ในไหลของจื่อจื่อในไหลของผมเลยครับไหลทันชนกกนกพรนะครับ
อืม
แม่แม่ป้าป้าหันกับพาก็ไลก็แสด้วยนะครับเด้อ
ของอันนั้นของเมียเก้าอี้ชื่อนั่น
บอกอี
อ๋อ
ลูกสาวเก่า
เออของลูกสาวอี
ลูกสาวเก่า
ทั้งสองคนเลยครับ
อย่างก็อันก๋วยเจ็บอีกอะ
ครับผม
สาวเก่าเป็น
ของน้องก๋วยจั๊บกับน้องกระต่ายครับ ไร่ทันชนกกนกพร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ยิงตัวเลยกันสมัยเดียว
อ่าครับ โอ้อันนี้อันนี้อันนี้มาทั้งสองคนแล้วครับแม่ก็ปอดมาพร้อมกันเลยครับทั้งครอบครัวแล้วครับมาได้สองคนนะครับ โอ้ผมทายต้องเหมือนกันแล้วฮะกึดออกครับเนี่ย
<laughs>
อ่า อ่าเนี่ยครับนี่ครับหอมันอยู่สูงๆเขาต้องเอาลงมาจากนี่นะครับขออนุญาตนะครับใจตีนย่ำไว้นะครับเนาะ
ไม่ได้ใจขอ
พอบัได้ใจขอบัได้ใจเจือกครับบัได้เอาเจือกมาตัวนะครับเนาะ ขอสมาอภัยด้วยนะครับ
มัน
ใจตีนย่ำไว้ครับอันมาได้มันจะมันจะกลับคืนที่เก่า
แต่แต่มันก็สะอาดเหมือนกันนี่จ้ะ
แต่อันนี้มันสะอาดอยู่ครับเขาต้องไปนึ่งเสร็จแล้วเขาไปล่างนะครับผ่านวิธีการล่างมัก
ล่างเอาไปมัด
กว่าเขาจะได้นี่นะครับ
เอา
ต่อใหม่ๆนี่อาจจะบ่สะอาดน้อยนะครับเนาะ
บ่มีเดี๋ยวบ่มีขี้ดินพอแกแกแกใส่ถุงหมดแล้ว
แต่ อันนี้ได้หนึ่งกรัมแล้วมันก็เข้ามา
ก็แม่แม่งาม <laughs> บอกพอกำได้เด้
ครับ
มันน้อยอยู่สองห่วง
ครับ อ๋อก็ครับ
นี่ใบงามเหมาะแต่เสียท่ามันแก่ เนี่ย
ได้ออกทีวีนะครับเนาะมาจับได้ออกทีวี <laughs> พอดีผมจะผ่านไปตะกี้สวนกีฬาพอดีนึกขึ้นได้ครับก็เลย
มาเมี่ยงก็จะลงเลย
ครับ นี่ครับเป็นเองกรรมขอบคุณครับ นะครับขอถ่ายรูปกรรมได้ไหมนะ โอเคครับ นะครับ นะครับยอดเมี่ยงนะครับอันนี้อันนี้กำลังพอดีแล้วนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับรายทานชนกกนกพรนะครับครับสำหรับวันนี้ ผมต้องต้องขอตัวไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายทำการวิธีการนึ่งนะครับแล้วเสร็จแล้วจะมีวิธีการมักการ ดองการล่างทำความสะอาดด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ผู้ชายเอาต่อห้า